สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วคลิปนี้นะครับผมจะพามาอยู่กับเจ้าเครื่องตัดหญ้านะครับผม ก็วันนี้ได้ไปทำการตัดหญ้านะครับผม โอ้ยตัดต้นข้าวไม่ใช่ตัดหญ้าตัดต้นข้าวนะครับผมแต่เครื่องมีอาการคือเร่งไม่ขึ้น เดินเบาได้แต่เร่งไม่ขึ้นนะครับผม ก็เลยตัดไม่เสร็จนะครับผมต้องกลับมาก่อนนะครับอันนี้ผมเทน้ำมันออกเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม ก็อาการของเขาก็คือสตาร์ทติดนะครับเดินเบาได้นะครับเดินเบาได้แต่เร่งเครื่องไม่ขึ้นนะครับผมอาการคล้ายๆเหมือนกรองตันเหมือนอะไรสักอย่างนะครับผม ก็จากการไล่เช็คก็คือลองแยกน้ำมันดูมันมี เวลาเรากดแยกนะครับมันมีคราบน้ำมันติดมากับมือนะครับ ก็สันนิษฐานเลยว่าน่าจะเป็นที่ตัวแยกแตกนะครับผมเพราะเจอกันบ่อยมากเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวแยกก่อนตัวนี้นะครับผมมันจะอยู่ข้างใต้ตรงนี้ ตรงคาบูนะครับผมที่เราแยกน้ำมันอ่ะ มันแตกออก ไม่รู้เห็นไหมรอยแตก นี่นะครับผมเห็นรอยแตกไหมครับ ชัดๆนี่นะครับผมรอยแตกคือเวลาเราแยกแล้วมีอากาศเข้าไป แล้วพอเราสตาร์ทเครื่องนะครับผมถ้าไม่ได้เร่งอ่ะ อากาศมันซึมเข้าไปน้อยมันก็เลยไม่เป็นไรแต่พอเราเร่งเครื่องนะครับผม อากาศมันลงได้เยอะนะครับผมมันทำให้เครื่องไม่ค่อยมีแรงนะครับไม่ค่อยมีกำลัง อัดน้อยลงเพราะอากาศมันซึมเข้าไปในน้ำมันได้นะครับผมซึมเข้าไปในระบบน้ำมันซึมเข้าไปตรงนี้ได้ อันนี้เราก็เลยจะมาทำการเปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยนเจ้าลูกยางนี่เลยนะครับผมพระเอกของเราที่ทำให้รั่ว อันนี้ผมจำไม่ได้ว่าซื้อมาเท่าไหร่เพราะว่าผมซื้อมาเป็นถุงนะครับ มันแตกบ่อยก็เลยซื้อมาเป็นถุงนะครับว่าสำรองแล้วก็เผื่อมีคน ขาดนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนกันนะครับ ก็เริ่มด้วยการถอดออกมานะครับผมนี่ ถอดน็อตเบอร์8นะครับเบอร์8เบอร์8อันนี้ผมถอดไว้เลยเพื่อความรวดเร็วนี่มันจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ นี่ มันจะมีน็อตเบอร์8 2ตัวตรงนี้นะครับผมกับตรงนี้ แล้วก็มีน็อตหกเหลี่ยม2ตัวข้างใต้นะครับผมใต้ตรงนี้กับฝั่งนี้นะครับผม นี่นะครับสองรูนี้คือหกเหลี่ยม นี่ อันนี้คือน็อตเบอร์8นะครับนี่ก็ได้มามีตัวยาวกับตัวสั้นนะครับผม มาดูต่อ ตัวยาวจะอยู่ตรงนี้นะครับผมตัวยาวตัวนี้จะเป็นตัวสั้นนะครับก็พอถอดมาแล้วปุ๊บแล้วก็สไลด์ตัวนี้ออกมานะครับ บางคนประเก็นไม่หลุดออกมาก็ถือว่าโชคดีไปของผมนี้ประเก็นหลุดออกมาด้วยตอนประกอบเดี๋ยวจะต้องทาจาระบีด้วยนะครับผมกันมันซึมเข้าไป ระวังไปอุดรูอากาศนะครับผมตรงนี้ รูเดินเบานะครับก็ระวังมันไปอุดตอนเราทาจาระบี พอถอดออกมาก็จะได้ลักษณะนี้นะครับเป็นคาบู อันนี้ผมไม่อยากแงะประเก็นนะครับเดี๋ยวมันฉีก มันติดก็เลยให้มันติดไว้เลยนี่ นะครับ ก็ คลายน็อต4ตัว1 2 3 4นะผมคลายเสร็จก็ยกออกมานะครับ ลักษณะนี้ นี่มือเดียวนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มาต่อเลยครับพอดีไปหาขาตั้งกล้องมาตั้งนะครับผม ลักษณะเขาจะอยู่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง สปริงมันรูดด้วยนะครับก็คลายน็อต4ตัวออกมานะครับ เอาออกมาเลยนะครับผม4ตัว1 2 3แล้วก็4นี่นะครับผม แล้วเราก็จะยกมันออกมา ปกติตัวเนี้ยไม่ต้องยกออกก็ได้นะครับแต่พอดีอันนี้มันหลุด ครับผมพอดีแหละได้เช็คพวกกรองด้วยว่า มันมีคราบอะไรหรือเปล่านะครับ เราก็เช็คกรองตรงนี้ด้วยนะครับว่ามันมีการตันกันอะไรไหมถ้าตันก็ทำความสะอาดได้เลย นะครับผมแต่อย่างของผมในเครื่องมันยังใหม่อยู่นะครับ ก็ผมขี้เกียจถอด ที่สำคัญขี้เกียจถอดด้วยแหละ ขี้เกียจถอดสายตัวนี้นะครับผมที่จริงมันถอด มันจะทำงานง่ายนะครับถ้าถอดแต่ของผมมันแข็งสายมันแข็งแล้วนะก็เลยไม่ถอด เราก็จะยกออกมานี่นะครับผมจุดที่เราจะเปลี่ยนก็คือตัวนี้ ก็ดันมันออกมา นี่นะครับผมก็จะเจอนี่รอยแตก ในกล้อง โฟกัสจึ๊บ นี่เห็นไหมครับที่มันแตกมันทำให้อากาศเข้าไปได้แล้วก็เอาตัวใหม่เข้ามา แล้วก็สวมเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ไปดังเดิม นี่นะครับ แล้วก็ยกขึ้นมานะครับผมรองประเก็นให้เหมือนเดิมนะครับผม เช็คประเก็นเช็คอะไรให้มันตรงล็อก ทีละชั้นแล้วกัน ว่าถ้าถอดมันจะทำงานง่ายนะครับแต่ของผมคือสายมันแข็งแล้วมันถอดยาก ก็เลยต้องใช้วิธีนี้เอา ปึ๊บนี่นะครับผมแล้วก็ใส่น็อตเข้าไป4ตัว ขันประคองไปก่อน พอน็อตครบทั้ง4ตัวแล้วคราวนี้เราก็ ขันล็อกนะครับ ขันซ้ายขวาซ้ายขวาไล่ไปนะครับผมอย่าขัน ตึงด้านเดียวไปเลย ให้ค่อยๆไล่เอา ถ้าเราขันด้านเดียวไปเลยพลาสติกมันจะบี้ นะครับแล้วก็มีโอกาสที่มันจะซึมได้ซึมจากขอบข้างนะครับ ขอบข้างลูกยางแยก ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร ผมเรียกลูกยางแยกแล้วกัน ยางแยกน้ำมันลูกยางแยกน้ำมันคราวนี้ก็ขันให้ตึงนะครับ เพื่อกันซึม ป๊าบนี่เรียบร้อยนะครับนี่คราวนี้ก็ หาน้ำมันมาเติม หมดพอดีแล้วก็ลองแยกดูนะครับว่าขึ้นไหม นี่เห็นไหมเห็นน้ำมันขึ้นไหมครับ เห็นไหมครับ อันนี้น้ำมันไหลกลับไปแล้ว นี่ ก็ไล่ไปเรื่อยจนไม่มีอากาศนะครับนะครับตอนนี้ไม่มีอากาศแล้ว ก็คือถ้าใครแยกแบบนี้ แล้วน้ำมันไหลกลับมีอากาศวิ่งออกนะครับ แสดงว่าน่าจะรั่วแล้ว ไม่ประเก็นตัวในรั่วก็ลูกยางตัวนี้รั่วนะครับก็คือตอนนี้เห็นไหมไม่มีอากาศแล้ว แยกไปไม่มีอากาศวิ่งแล้วครับผม แล้วก็ประกอบใส่เข้าไปคืนนะครับ ปิดฝาก่อน ตรงนี้เดี๋ยวจะระบีนิดนึง แล้วก็ ตัวกรองเขาจะมีโอลิงนะครับนี่ โอลิงรอบนอกนะครับระวังหายนะครับผมตอนถอดระวังร่วง เป็นบางเครื่องนะครับผมอาจจะร่วงต้องดูดีๆ แล้วเราก็ใส่เข้าไปตรงรูน็อตเดิมแล้วก็จะมี ท่อตัวนี้ด้านหลังนะครับผมเสียบเข้ากับ รูนี้ เป็นท่อระบายไอ น้ำมันเครื่อง เสียบเข้าไป ข้างบนหลุดซะงั้น <laughs> ดึงแรงไปนะข้างบนหลุด นี่ โอเค แล้วก็ขันน็อตเบอร์8ยังไม่ต้องขันแน่นนะครับผมขันประคองไว้ก่อน ที่บอกว่ายังไม่ต้องขันแน่นขันประคองไว้ก่อนเพราะว่าเราต้องขันน็อตหกเหลี่ยม ถ้าเราขันข้างบนแน่นเลยนะครับผม แล้วข้างล่างนะครับเนี่ยข้างล่างเกิดมันไม่ตรงนะครับมันไม่ตรงมันเยื้องเดี๋ยวลองเปิดไฟดูไม่รู้จะเห็นไหมนะครับ <coughs> เนี่ย สมมุติว่าเราขันข้างบนแน่นเลยไหมรูมันเยื้อง เราจะไม่สามารถที่จะขันหกเหลี่ยมเนี่ยเข้าไปได้นะครับผมก็เลย จะไม่ให้ขันข้างบนแน่นก่อนนะครับผมเพื่อที่เราจะปรับนี่ พอเราขันไม่แน่นไหมครับมันจะปรับได้เนี่ยตรงนี้ดูเนี่ยเห็นไหมครับแล้วรูข้างล่างนะครับเราจะปรับหาตำแหน่งมันได้ เพื่อที่จะใส่หกเหลี่ยม2ตัวนะครับผมใส่เข้าไปก่อน เครื่องนี้ก็อายุก็ ปีกว่านะครับปีกว่าน่าจะ2ปี ใกล้ๆนะครับไล่เลี่ยกันประมาณนั้น ก็เวลามีรั่วตรงไหนท่อน้ำมันนะครับท่อน้ำมันที่ขึ้นไปเลี้ยงวาล์วก็เปลี่ยนแล้วท่อระบายไอก็เปลี่ยนไปแล้วรอบหนึ่งเพราะมันกรอบ เปลี่ยนผมเอาของ Honda เปลี่ยนนะครับเพราะว่า ของ Honda มันรู้สึกว่ามันทนนะครับของเดิมมันไม่ค่อยทนเท่าไหร่ ตอนนี้ก็ใช้ของ Honda อยู่ อะไหล่ตัวเดียวกันนะครับผมใช้อะไหล่เดียวกันกับของ Honda เลย ก็เวลาเปลี่ยนแต่ละชิ้นก็ส่วนใหญ่ อันนี้ขันแน่นได้เลยนะครับผมส่วนใหญ่ผมเอาอะไหล่ Honda มาใส่นะครับ ถ้ามันทดแทนกันได้นะครับ เพราะผมรู้สึกว่าเกรด มันอาจจะดูเหมือนกันก็จริงแต่ ผมรู้สึกว่าเกรดอะเกรดพวกเกรดพลาสติกเกรดลูกยาง มันดีกว่านะ ต่อไปก็ขันน็อตเบอร์8ให้แน่นนะครับน็อตตัวนี้2ตัว ปั๊บ ปั๊บนี่ แล้วก็ไส้กรอง นะครับผม ใส่ฝากรอง มองไม่เห็นนะ ปาบใส่จากข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะครับ แล้วก็แผ่นกรองนะครับ ปิดฝา ปั๊บนี่ แล้วก็แยกน้ำมันอีกรอบนึง นะครับ โอเค แล้วก็สตาร์ทเครื่องดู เดี๋ยวก็ ขยับกล้องออกมานิดนึงนะครับ เพื่อที่จะสตาร์ทเครื่องฟังเสียงดู แล้วก็ลองเร่งดู โอเคนะครับผมก็เป็นอันว่านะผมเสร็จนะผมการเปลี่ยนลูกยางนะครับผม เครื่องตัดหญ้านะผมอาการที่มาก็คือเร่งแล้ววูบนะครับผมเร่งไม่ขึ้น อาการคล้ายๆกองตันแต่นะครับ แต่ มันเป็นที่ลูกยางแตกนะครับนี่อากาศเข้าไปร่วมได้ก็คลิปนี้ ก็เอามาเขาเรียกอะไรนะมาเป็นทริค พิเศษนะครับผม สำหรับใครที่อยากทำนะครับผมอยากแก้ไขเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันไว้พบกันใหม่คลิปหน้าก็สวัสดีครับผม